ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามชมช่องครัวรินฟินเวอร์นะครับก็วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้ผมจะทำเมนูนะครับหอยลายผัดน้ำพริกเผานะครับก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับเหมาะกับช่วงยุคโควิดแบบนี้นะครับทำอาหารทานที่บ้านนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับก็จะมีหอยลายนะครับก็อันนี้ผมใช้แบบที่เขาแกะมาให้แล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ1ถ้วยนะครับแล้วก็จะมี น้ำมันหอยครับแล้วก็จะมีน้ำพริกเผานะครับแล้วก็อันนี้ก็จะมีพริกชี้ฟ้ากับกระเทียมนะครับผมก็โขลกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับความเผ็ดก็ตามใจเราชอบเลยนะครับแล้วก็จะมีน้ำตาลทรายนะครับแล้วก็เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับแล้วก็ใบโหระพาแล้วก็วันนี้ผมจะใช้เหล้าจีนด้วยนะครับในการผัดนะครับก็จะเพิ่มความหอมละมุนนะครับแล้วก็ให้กับรสอาหารของเราน่าทานนะครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันทำกันเลยนะครับก็วัตถุดิบก็มีประมาณนี้ครับ ก็ทุกคนครับผมก็ตั้งกระทะแล้วนะครับก็จะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่พริกชี้ฟ้านะครับที่ผมโขลกไว้นะครับลงไปเลยครับ ความเผ็ดเนี่ยก็ตามใจเราชอบเลยนะครับใส่ลงไปเลย ผมก็จะผัดพริกของเราให้หอมก่อนนะครับ ผัดลงไปเลยครับ รสชาติในการผัด เนี่ยนะครับผมก็จะเน้นเผ็ดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอพริกเราเริ่มหอมผมก็จะใส่ หอยลายนะครับลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย เราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ ก็หลังจากที่เราใส่หอยลายไปแล้วนะครับทุกคนหลังจากนั้นนะครับผมก็จะมาใส่พริกเผานะครับลงไปเลยนะครับ อันนี้ผมก็ใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็ตามด้วย น้ำมันหอยครับใส่ลงไปเลย รสชาติเนี่ยเราก็ปรุงตามใจเราชอบเลยนะครับ เราปรุงตามใจเราชอบเลย ผมก็จะใส่น้ำตาลทรายนะครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หลังจากนั้นนะครับทุกคนผมก็จะใส่ เหล้าจีนนะครับลงไป ครึ่งฝานะครับ ก็จะเพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็ตามด้วย น้ำปลานะครับนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะชิมรสชาติกันก่อนนะครับ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ ผัดเลย ก็จะมีความหอมนะครับจากเหล้าจีนนะครับ ที่เราใส่ลงไป ก็จะทำให้ หอยที่เราผัดเนี่ยน่าทานนะครับแต่ประมาณนี้นะครับก็ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับโอเคแล้วครับทุกคนรสชาติก็ได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับผมก็จะเน้นรสชาติที่จัดๆหน่อยนะครับแล้วก็จะมีความหอมจากเหล้าจีนที่เราใส่ลงไปด้วยนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับทุกคนผมก็จะใส่ ใบโหระพานะครับลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนะครับก็จะเพิ่มความหอมอีกนะครับ ก็จะผัดให้เข้ากันเลย ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ผัดหอยลายน้ำพริกเผานะครับ ก็รสชาติเนี่ยก็ตามใจเราชอบเลยนะครับว่าเราจะชอบทานรสชาติไหนเราก็ปรุงตามใจเราชอบเลย ครับเป็นเมนูที่กักตัวอยู่บ้านนะครับทำทานอยู่บ้านนะครับเมนูง่ายๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันเลยนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ก็ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานที่เราเตรียมไว้เลยนะครับผมก็จะตักใส่ลงไปเลยนะครับ ตักใส่ลงไปเลยครับเป็นเมนูที่ทำง่ายๆเลยครับเมนูนี้ แล้วก็อร่อยแน่นอนนะครับ ก็ทุกคนครับผมก็จัดใส่จานเสร็จแล้วนะครับก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับหอยลายผัดน้ำพริกเผานะครับสูตรครัวรินฟินเวอร์นะครับเป็นเมนูที่เหมาะกับการอยู่บ้านนะครับช่วงยุคโควิดนะครับทำอาหารทานอยู่บ้านนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็ลองทำตามกันได้นะครับเมนูนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปทานก่อนนะครับแล้วไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ